หนูจะอ้อนพ่อหนูทำไมล่ะลูกหืม วันนี้อ้อนพ่อจ๋าเหรอคะ อืม ลิซ่าชอบให้พ่ออุ้มใช่ไหมคะ อืม ทำไมล่ะให้พ่ออุ้มแล้วมันเป็นยังไง มันอบอุ่นใช่ไหม มันเหมือนไมโครเวฟเลยใช่ไหมคะ อืม ป้าอ้อทำไมไม่อุ้มหนูมั่งล่ะคะ ก็ ป้าอ้อกลัวแมวเด็กอ่ะป้าอ้อไม่กล้าจับอ่ะลูก ให้หนูโตกว่านี้อีกนิดนึงก่อนนะคะ แมวเด็กมันตัวเล็กๆอ่ะมัน ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูก <laughs> ป้าอ้อไม่ค่อยกล้าจับแบบลูกหมาเล็กๆหรือว่าลูกแมวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะกระจี้มืออ่ะ อืมอืมอืม เอาร้องทำไม ฮะ แล้วหนูจะร้องทำไมล่ะคะ อืม หนูร้องอ้อนใช่ไหม หนูร้องอ้อนพ่อเหรอเอาเข้ามุมเข้ามุมอ่าอ่าอ่าเอาที่สบายใจนะลูกนะอ่าเข้ามุมซะ อ่า อ่า อืม อ่าอ่าอ่า อ่า อืม ทำไมหนูขี้อ้อนอย่างเงี้ยลูก หืม หืม อุ้ยโตเป็นสาวแล้วยังจะอ้อนพ่ออีก อุ้ย หนูโตเป็นสาวแล้วนะ อืม อ่ะโตเป็นสาวแล้วไง เลิกอ้อนได้แล้ว ไม่อายป้าอ้อเหรอฮะ ให้พ่ออุ้มอยู่นั่นล่ะ โตแล้วหนูอ่ะ อืมอ๋อหนูยังไม่โต หนูยังเด็กอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อหนูยังไม่โตเนาะ อืม อืม ลิซ่าคนสวย อ่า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 โอ้อ้อนอ้อนกันใหญ่เลยสองพ่อลูก ป้าอ้อหมั่นไส้จริงๆเลยเนี่ย หืม อืมดูซิดูซิ กอดกันโอ้ยหมั่นไส้ หนูชอบให้พ่ออุ้มแบบนี้ใช่ไหม หืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เออ เออลิซ่าคนสวย <laughs> เข้ามุม